มาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับน้องเบลนิภาดา
นิพาดา
เป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกเลยนะคะเป็นคนที่ขี้อายแล้วก็พูดไม่เก่งเลยตอนนั้นพี่สาวเป็นคนบอกว่าลงประกวดร้องเพลงหน่อยกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดนะพี่อยากเห็นพี่อยากฟังถ้าลงประกวดพี่จะซื้อกีตาร์ให้ตัวหนึ่ง ได้หนูจะลงประกวดถ้าหนูได้กีตาร์ค่ะ
เพียงแค่อยากได้กีตาร์
ใช่ค่ะเพลงฮู้เบิดละเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หนูได้เป็นศิลปิน
เพลงนี้แหละที่แจ้งเกิดให้ลูกเลย
อยู่ๆตั๊กแตนมา cover เพลงเรา
ใช่ค่ะ ก็คือดีใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยอะค่ะคือศิลปินในดวงใจของเรา
เพื่อนๆชอบ
เป็นเด็กนักเรียนเดินในโรงเรียนต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กแต่มีเพลง200 ล้านอ่ะ
ตอนที่เพลงแบบดังมากๆเห็นบอกว่ามีใครไปหาลูกนะเขาบอกคุณไปหาหนูที่บ้าน
มันเป็นเรื่องที่ตลกแล้วก็น่ากลัวสำหรับหนูนะ
เล่าที่ลูกมันยังไง
ก็คือช่วงนั้นนะคะช่วงที่หนูทัวร์คอนเสิร์ตเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตแรกๆเลยนะคะมีสายโทรเข้ามาจากแม่เบลผู้ใดมาหาเนี่ยอยู่บ้านเนี่ย เพิ่นบอกว่าเป็นผู้บ่าวเบลเนี่ย เขาบอกว่าเป็นแฟนกับลูกเนี่ย
ผู้บ่าวคือแฟน
แล้วก็เอ้าแม่ใครคะ แม่บ่ฮู้แม่ไม่รู้
เออ
ว่าเขาบอกว่ามาจากสปป.ลาว
โอ้
มาจากฝั่งโขงเลย
อ้าว
โอ้โ
เขาบอกว่า
โห
ห
เนี่ยรักกันกับน้องรักกันมานานแล้วไหนแม่หนูขอคุยกับเขาหน่อยก็เลยถามพี่มาจากไหนคะจากสวรรณเขตสปป.ลาว
เอา
เออ
เอาจำอ้ายว่าได้บ่จำพี่ไม่ได้หรอ
เออ
นี่เขาหักกันมาโดนแล้วเด้
<laughs>
เรารักกันมานานแล้ว
เออ
ใครอะใครอะ เราก็เลยโทรหาผู้จัดการเลยอาจารย์คะมีคนไปบ้านหนูหนูไม่รู้ว่าเขาเป็นใครค่ะอาจารย์ก็เลยจัดการให้ค่ะอันนี้
เออ
อ๋อ
เป็นครั้งแรกแล้วก็มีครั้งที่สองด้วยค่ะ
โอ้ ร้อย
มาอีกครั้งที่สอง
อ้าว
คนเดิมเปล่า
คนเดิม
อุ้ย
คนเดิมคนเดียว
โอ้ยถ้างั้นคุณพ่อไม่ปกติแล้วแหละ
รักจริงหวังแต่งแล้วล่ะ
แล้วมาครั้งที่สองเขาทำอะไร
ก็มาคุยกับญาติหนูนี่แหละค่ะมาบอกพ่อกับแม่หนูว่าเนี่ยทางบ้านไล่ให้มาอยู่กับลูกกับเมีย หนูไปท้องกับพี่เขาตอนไหน
คือวันนั้นยังเป็นผู้บ่าวอยู่แต่วันนี้เป็นสามีแล้ว
คือแบบ ใช่ ใช่ค่ะ
มีลูกกันด้วย
ก็คือหนูไม่รู้จะต้องทำยังไงอะค่ะคือหนูกลัวเขามาทำอะไรพ่อกับแม่หนูแบบนี้ค่ะก็คือพ่อกับแม่หนูอยู่บ้านวันนั้นหนูก็ไม่ได้อยู่บ้านหรอกค่ะ
เอ๊ะหนูนี่ไม่เคยอยู่บ้านเลยนะ
ทำงาน
ตอนนั้นทัวร์คอนเสิร์ตค่ะ
เขาทัวร์คอนเสิร์ต
เขาต้องทัวร์
ตอนนั้นช่วงทัวร์คอนเสิร์ตแรกๆค่ะผู้จัดการหนูก็เลยจัดการให้อีกรอบสองไปส่งที่บขส. <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นไม่รู้ว่ายังไง
<laughs>
หนูก็เลยไปค้นหาอ๋อเขาเป็นแฟนคลับในเฟซหนูนี่แหละเขาชอบมาคอมเมนต์แบบว่า
คอมเมนต์แล้วเราคุยกับเขาไหมในคอมเมนต์
ก็คือตอบไปตามปกติอะค่ะตอบขอบคุณ
อ๋อตอบปกติ
ตอบกลางๆ
ค่ะประมาณนี้ใช่ค่ะ
แค่ตอบปกติเขาก็คิดว่าเราอะสนใจ
เขา
แสดงว่า
เขา
ปลื้ม
เขาชื่น
เคยคุยกัน
ชมเรา
ใช่ค่ะ
เขาก็ไม่ได้โกหกนะเขาก็พูดจริงอะแหละ
ค่ะ
ปัจจุบันได้เจอตัวยัง
ไม่ค่ะไม่เคยเจอตัวจริงพี่เขาเลยค่ะ
ไม่เคยเจอตัวเลย ตอนนี้เรากลายเป็นศิลปินที่ค่อนข้างดังตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
พ่อกับแม่หนูจะเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะแต่ท่านก็ดีใจด้วยแหละค่ะเพราะหนูเป็นคนที่ take care ความรู้สึกคนรอบข้างอยู่แล้วหนูก็จะมองออกว่าพ่อกับแม่ดีใจพ่อกับแม่ภูมิใจ